คอนโดเดอะลิฟวิ่งเพชรเกษม ช่วงที่แล้วทางรายการได้พานักกินมาปาร์ตี้ หลังจากสนุกสนานกันได้สักพัก นักกินแต่ละคนก็พูดคุยทำความรู้จัก เพื่อให้สนิทสนมกันมากขึ้น และตอนนี้เราก็ได้รู้จักนักกินไปถึง2คนแล้ว แต่ก็ยังมีคนอื่นที่น่าสนใจอยู่อีกไปติดตามชมกันต่อเลยครับ นักกินแต่ละคนต่างมีภาระหน้าที่แตกต่างกันไป แต่ก็มาที่รายการเพื่อทำตามความฝัน อย่างนักกินหน้าใหม่ เต้ยที่มีงานประจำเป็นช่างเทคนิค นอกเหนือจากเวลางาน เขาก็จะมาขายของช่วยแม่ที่ตลาดอีกด้วยครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพวกไก่ทอด เฟรนช์ฟราย แล้วอย่างนี้เขาจะเอาเวลาที่ไหนไปเตรียมตัวแข่งขันกันล่ะครับเนี่ย
ครับตอนนี้ผมก็ช่วยแม่ขายของมาได้สักพักแล้วนะครับถึงเวลาที่ผมต้องไปซ้อมกินแล้วนะครับก็จะฝากให้แม่นะครับขายของต่อแล้วผมขอไปซ้อมกินก่อนนะครับเวลาที่ผมจะซ้อมเนี่ยผมก็จะเซตอาหารมาจะเป็นอกไก่นะอกไก่สดประมาณ1กิโลครึ่งนะครับเป็นโปรตีนนะครับผมก็จะต้มมาแล้วก็จะมีข้าวสวยนะถุงละ250 กรัมนะครับ4ถุงเป็น1กิโลนะครับแล้วก็จะมีผลไม้เนี่ยผมจะกินประมาณ1โลแล้วก็จะมีผักต้มเนี่ยก็จะซื้อเอาตามร้านน้ำพริกอย่างนี้นะครับน้ำหนักรวมๆ 3-4 กิโลนะครับ ตอนที่ผมซ้อมผมก็ไม่ได้จับเวลานะแต่จะกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะจิบน้ำไปด้วยนะครับเพื่อให้กระเพาะเราได้ขยายนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ
เตยใช้วิธีการกินข้าวพร้อมกับไก่ แต่ด้วยความที่ไก่นั้นเป็นอกไก่ต้มที่มีรสค่อนข้างจืด เขาจึงใช้น้ำจิ้มที่ไม่มีความหวานช่วยทำให้กินได้เพิ่มมากขึ้นครับ หลังจากเคลียร์ข้าวกับเนื้อสัตว์หมดแล้ว เต้ยก็มากินผลไม้ต่อ ซึ่งก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลที่ราคาไม่แพง และเขาก็เลือกฝรั่งที่มีวิตามินซีสูง นอกจากจะกินจุแล้วก็ต้องเน้นสุขภาพด้วยครับ
ตอนนี้ผมก็ซ้อมกินเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ากิจวัตรประจำวันผมก็ยังไม่เรียบร้อยนะก็ยังเหลือช่วยแม่ขายของต่อนะครับแล้วผมก็จะไปออกกำลังกายช่วงเย็นนะครับเพราะว่าเป็นนักกินเนี่ยรับพลังงานที่มันเยอะเราก็ต้องมีการออกกำลังกายและเบิร์นออกนะครับเพื่อให้เรารักษาสภาพร่างกายของเราได้นะครับประสบการณ์ผมก็ยังน้อยนะครับต้องยังซ้อมอีกเยอะนะครับในการแข่งครั้งนี้ผมตั้งใจมากจริงๆครับ
หลังจากพักย่อย เต้ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เน้นการออกกำลังกาย ซึ่งเขาจะวิ่ง1 ชั่วโมงทุกวัน นี่คือข้อสำคัญของนักกินที่ร่างกายต้องแข็งแรง และระบบเผาผลาญต้องดีอีกด้วยครับ ซึ่ง X ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาคราวนี้แบบมีพัฒนาการ เพราะเขาคำนึงถึงโภชนาการในการฝึกซ้อมเป็นพิเศษครับ ปกติ X ก็ยังคงทำงานเป็น 3D Artist เหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้เขามีน้ำหนักลดลงกว่าซีซั่นที่แล้วถึง 10 กิโลเลยทีเดียว เรามาล้วงลึกการกินของเขาให้มากขึ้นไปพร้อมกันดีกว่าครับ
ครับก็เดี๋ยวถึงเวลาที่ผมต้องลงไปทำอาหารกินแล้วครับซึ่งผมก็เตรียมทั้งผักทั้งเนื้อไว้ที่ห้องครัวครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นเมนูอะไรกันครับ ก็อันนี้คือผมจะหั่นผักให้ละเอียดให้เล็กมากที่สุดครับมันจะได้เคี้ยวง่ายกินง่ายๆขึ้นครับ ครับนี่ก็คือเนื้อสัตว์จำนวน1กิโลที่เตรียมไว้แล้วครับก็มีหมูสไลด์ครับเบคอนปลาดอลลี่แล้วก็พวกกุ้งครับเราจะมาเริ่มกินกันเลยครับเริ่มจากลวกผักทีเดียวนี้ให้หมดนี่ก่อนครับ ตอนนี้ผมก็คุมน้ำหนักอยู่ครับซึ่งนักกินแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีการซ้อมกินแตกต่างกันไปครับหากใครอยากขยายกระเพาะแบบไม่อ้วนนี่ก็นี่เลยครับ นี่คือผัก 1.7 กิโลที่ผมเตรียมไว้ซึ่งผมไม่ต้องกลัวผักเลยกินไปเลยครับเนี่ย 200-300 แคลอรี่เท่านั้นเองครับจริงๆแล้วไขมันไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะไขมันเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นต่อร่างกายด้วยครับเรื่องของอาหารเนี่ยควรจะคำนึงถึงคุณภาพอาหารมากกว่าแคลอรี่ครับ นี่คือตัวอย่างของผัก 1.7 กิโลที่ลวกกันเสร็จแล้วครับเนี่ย
โธ่ยังไม่ทันได้กินเลยนะ X
พวกผักนี่จุดมุ่งเน้นคือมุ่งเน้นการเพิ่มลิมิตกระเพาะครับซึ่งนักกินต่างชาติบางคนก็มีพูดถึงกันว่าเขามีการฝึกกินผักเช่นผักกะหล่ำนู่นนี่ไปเรื่อยเป็นการขยายกระเพาะแบบไม่อ้วนครับตัวอย่างนี้คือผมก็มาลวกผักชาบูกินนี่แหละส่วนใหญ่คือถ้าเกิดผมไม่ได้ทำอาหารจานยักษ์ก็กินลักษณะนี้ครับ ซึ่งใครจะกินลักษณะนี้คือเหมือนต้องค่อยๆเพิ่มปริมาณผักไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
X ค่อนข้างที่จะจริงจังกับเรื่องการกิน ถึงกับหาข้อมูลทำการบ้าน และที่สำคัญกินแล้วก็ต้องไม่ทำลายระบบร่างกายด้วยครับ
ยังไงก็ฝากซีซั่น2นี้กลับมาครั้งใหม่นี้จะไม่ยอมแพ้เพราะผมลดน้ำหนักมาแล้วเชื่อมั่นว่าพอผอมลงความสุขจะยิ่งเพิ่มขึ้นครับ
แต่เรื่องโภชนาการนั้นไม่ตายตัว เพราะนักกินแต่ละคนก็มีวิธีการกินที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น มดนักกินผู้หญิงตัวเล็กอีกคนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีในรอบแรก อยากรู้จังครับว่าปกติเธอจะกินอะไรมากน้อยแค่ไหน
สวัสดีค่ะ ปกตินะคะมดก็จะอยู่ร้านที่ตลาดนัดสุวรรณภูมิค่ะ ร้านโชคดี 50 บาททั้งร้านนะคะ เสื้อผ้าแฟชั่นมือหนึ่งมือสองราคาเดียวค่ะเอาสองตัวนี้นะคะ เอาตัวเดียว อ๋อค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวฝากร้านไว้กับแฟนก่อนนะคะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันอร่อยๆดีกว่าลุย
เริ่มต้นมาก็เลือกเป็นของหวานก่อนเลย สั่งขนมไป2ร้านแล้ว ไม่รู้ว่ามดจะสั่งอะไรกินต่อนะครับ
เดี๋ยวเรามากินขนมจีนกันนะคะ วันนี้เขียวหวาน 5 ค่ะ แล้วก็กะทิ 5 แล้วก็ป่า 5 ค่ะอย่างละ 5 เดี๋ยวเราไปกินกัน จริงๆ เมนูขนมจีนเป็นเมนูที่ไม่ค่อยถนัดนะคะ แต่ว่าวันนี้จะลองกินค่ะ ซ้อมไว้เผื่อคราวหน้า เจอกับเมนูขนมจีนจะได้สู้ได้ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ หมดไปแล้วค่ะหนึ่ง
เพียงแป๊บเดียว เธอก็กินหมดชามแรกแล้วครับ
ลูกชิ้นแบบ นิ่มมากไม่ผสมเลย ไม่ผสมปลาเลยผสมแบบ
แม่นอกจากจะกินเก่งแล้วก็ยังตลกอีกด้วย
ค่ะหมดแล้วค่ะจานที่สองค่ะ น้ำยาป่ามาก
ดูจากเส้นแต่ละชามก็ให้มาไม่น้อยครับ มีน้ำหนักประมาณ 500 กรัมเลยทีเดียว
กลิ่นกระชายขึ้นมาเลยค่ะดีมาก เผ็ดกำลังดีค่ะอร่อย ชานี้พามดกินแกงกะทิอีกอะค่ะสามอย่างนี้ชอบกะทิมากที่สุดค่ะ เขียวหวานค่ะอร่อยอร่อย หมดแล้วนะคะ ต่อขนมหวานกัน อันนี้ขนมเบื้องค่ะ อร่อยมากค่ะ กรอบมาก อันนี้ขนมเครปค่ะที่สั่งเมื่อกี้ค่ะ คำสุดท้ายค่ะ หมดแล้วค่ะ
แม้จะเป็นสาวร่างเล็ก แต่ดูๆแล้วมดเป็นนักกินอีกคนหนึ่งที่น่ากลัว และน่าจับตามองเป็นอย่างมากครับ และในขณะที่นักกินกำลังคุยกำลังเพลินอยู่นั้น พนักงานของร้านก็เริ่มทำการเสิร์ฟอาหาร
หยุดก่อนครับ ยังกินไม่ได้ครับ เพราะเซตอาหารที่อยู่ด้านหน้าของพวกคุณ คือโจทย์ที่พวกคุณต้องแข่งขันในวันนี้ครับ และที่สำคัญนะฮะ คู่แข่งของพวกคุณก็คือ เพื่อนที่นั่งร่วมโต๊ะเดียวกับคุณครับ
โอ้โห ก็ป้าน่าจะน่ากลัวที่สุดแค่นั้นครับ
ขณะที่เหล่านักกินกำลังสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ ทางรายการก็เปิดโจทย์อาหารที่นักกินไม่รู้ตัว
กินให้อร่อยครับ
การแข่งขันครั้งนี้จะดุเดือดแค่ไหน ติดตามต่อช่วงหน้า